ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่ได้ร่วมกันทำหน้าที่ใช้หนึ่งเสียงของท่านในการทำหน้าที่คนไทยในเวลานี้นะครับพบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันจันทร์กับสาระการเมืองที่คมชัดในมุมมองของท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ สินสุวงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งวันนี้ท่านก็สละเวลานะครับแม้ว่าอยู่ในช่วงการที่หมอสั่งให้พักฟื้นเนื่องจากผ่าตัดเกี่ยวกับเรื่องจอประสาทตา ก็ยังสละเวลานะครับ ให้ทางทีมงานได้มาสัมภาษณ์สด ที่บ้านท่าน ซึ่งก็มีเหตุการณ์ที่พี่น้องประชาชนก็ฝากสอบถามมาหลายเรื่องรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนที่เห็นว่าท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ปกติแล้วถ้ามีการชุมนุมพี่น้องประชาชนก็มักจะอยู่ ท่านแรกๆในการที่จะยืนอยู่แถวหน้าแล้วก็อยู่ที่เวทีการปราศัยวันนี้เลยถือโอกาสสำคัญเชิญท่านผู้ชมมาพบกับท่านอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์สินสุวงศ์ที่บ้านว่าเหตุผล และสิ่งที่พี่น้องอยากจะทราบความคิดความเห็นเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ผมเข้าใจว่าเวลามีการเคลื่อนไหวของ พี่น้องประชาชน อาจารย์ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่าหัวจิตหัวใจก็คงอยู่ตรงนั้น
ความจริงเที่ยวนี้ก็มีการลุ้นกันหนักเหมือนกัน เพราะว่าหมอที่ผ่าตัดผมเนี่ยเขานัดตรวจผมวันที่ 21 ที่ผ่านมา
ครับ ครับ
แล้วก็ องค์การพิทักษ์สยามและภาคีเครือข่ายก็กำหนดเคลื่อนไหว โดยการชุมนุมใหญ่วันที่ 24 เขาก็กล่าวว่า 21 ผมน่าจะเรียบร้อยเพื่อให้ไปร่วม 24 ได้
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอผมไปตรวจตาเรียบร้อยหมอที่ ดูแลผมอยู่รับผิดชอบอยู่ ผมยังไม่ทันถามเลยเขาบอกว่า
ครับ
24 ห้ามไปยุ่ง
<laughs>
<laughs> เขาบอกถ้าไปยุ่งแล้ว มันกลับกลายมาต้องผ่าใหม่ แล้วมันจะยุ่งมาก
ครับ
นั่นก็คือประเด็นว่าผมต้องไปเจ็บตัวอีกรอบหนึ่ง แต่ประเด็นที่ผมเกรงใจนะก็คือเรื่องตานี่คนเป็นกันเยอะมาก แล้วก็ห้องผ่าตัดเนี่ยคิวยาว
ครับ
แล้วเนื่องจากไอ้เรื่อง จอตาเนี่ยมันเป็นเรื่องต้องเร่งด่วน มันก็ไปแซงคิวเขาอะ แล้วก็เตียงที่โรงพยาบาลจุฬาเกี่ยวกับรองรับคนเป็นโรคตาก็มีน้อย
ครับ
คือเตียงไม่พอห้องผ่าตัดไม่พออะคิวมันก็ยาว ฉะนั้นการผ่าตัด ที่ตาเนี่ยในแต่ละเรื่องมันบางทีคิวมาถึงเมษาเลยอ่ะ ฉะนั้นผมก็ต้องรับวินัยมาแล้วก็ขณะเดียวกันผมก็ถูกพยาบาลที่จำผมได้เตือนต้องฟังหมอนะ ฉันเป็นพันธมิตร <laughs> ผมก็ต้องยึดถืออย่างนั้นครับแล้วอยากจะเรียนว่าต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เที่ยวนี้ไม่ได้ไปร่วมเคลื่อนไหวด้วย
ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ ห่วงใยบ้านเมืองแสดงตัวตนทั้งต่างจังหวัดและในลานพระรูปที่ผ่านมารวมทั้งต้อง ขอบคุณคณะผู้จัดคือคณะองค์การพิทักษ์สยามและภาคีเครือข่ายประชาชนที่ร่วมกัน ทำให้มีการเคลื่อนไหวประชาชนครั้งล่าสุด ถึงแม้จะไม่บรรลุเป้าหมายที่ทุกคนหมายมั่นปั้นมือก็ตาม
ครับ
แต่มันก็เป็นการเสียสละ เวลาเสียสละ แรงกายแรงชีวิตเนี่ยในการจะทำหน้าที่ให้กับบ้านเมืองนะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณแล้วขออภัยที่ไม่ได้ไปร่วม อันจริงตัวผมตอนนี้นะจริงๆผมว่าตาผมก็ น่าจะใกล้ปกติแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็ขอทางช่อง 13ว่า ถ้าจะให้ผมแสดงข้อคิดความเห็นเพื่อออกรายการเนี่ยขออย่าให้ผมเจอแสงไฟ
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นภาระหมอที่จุฬาอีกใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ใช้บรรยากาศ ไม่ต้องมีแสงไฟนะฮะใช้แสงธรรมดาก็ว่ากันไป ผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ครับว่าการเคลื่อนไหวครั้ง 24 ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น เกิดบรรทัดฐานหลายเรื่องนะฮะ
ครับ
เรื่องที่หนึ่งก็คือว่า คณะผู้นำการเคลื่อนไหว เมื่อพาประชาชนเคลื่อนไหวไม่บรรลุเป้าหมายก็พิจารณาขอลาออกจาก ตำแหน่งที่รับผิดชอบซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะในภาคประชาชนเนี่ย
ครับ ครับ
และตรงนี้ก็จะเป็นบรรทัดฐานต่อ องค์กรภาคประชาชนอื่นที่เคลื่อนไหวกันอยู่แล้วถ้าเราสร้างตรงนี้ได้จนเป็น บรรทัดฐานของสังคมมันจะกระทบถึงนักการเมืองซึ่งรับผิดชอบบทบาททางการเมืองถ้ามีอะไรก็พิจารณารับผิดชอบโดยการลาออกซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในสังคมไทยเราต้องรู้ว่าการลาออกเนี่ยเราเรียกร้องให้นักการเมืองลาออกจากนายกลาออกจากรัฐมนตรีลาออกจากหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคแต่องค์กรของภาคประชาชนซึ่งขับเคลื่อนโดยจิตอาสาโดยสิทธิหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่เคยพิจารณาว่าเมื่อดำเนินการเคลื่อนไหวไม่เข้าสู่เป้าหมายหรืออะไรมีข้อผิดพลาดบกพร่องอะไรจะต้องพิจารณาลาออกนั้นไม่มีนะ ส่วนใหญ่แล้วใครเป็นแกนนำกลุ่มใครเป็นประธานกลุ่มก็เป็น ยาวเลยแหละนะ อันนี้ก็เป็นบรรทัดฐานซึ่งคณะ องค์การพิทักษ์สยามสร้างขึ้นมา
ครับ
นะก็น่าจะเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่ ยังไม่เกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วน่าจะกระทบไปถึงนักการเมืองได้
ครับ
นะครับ อันที่สองเนี่ยต้องยอมรับว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีการประกาศเป้าหมาย
ครับ
มีการประกาศเงื่อนไขว่าจะต้องเข้าสู่เป้าหมายอย่างไรเป้าหมายก็คือไล่รัฐบาล
ครับ
เงื่อนไขก็คือขอจำนวนประชาชนเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ
แล้วเมื่อทำไม่ได้ตามเป้าหมายสร้างเงื่อนไขที่ประชาชนไม่ได้ก็ขอรับผิดชอบ
ครับ
ถูกไหมก็เกิดตรงนั้นนะครับในความเป็นจริงอันนี้ก็สรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกันนี้อันที่สองก็มีการ ปรากฏการณ์ใหม่ก็คือว่า ก่อนที่ประชาชนจะเคลื่อนไหว ตามที่นัดหมายในการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญโดยการใช้สิทธิในการชุมนุม ก็คือว่า เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการ ที่จะทำให้การชุมนุมนั้นเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยตาม กฎหมายตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
เท่าที่ผ่านมาทั้งหมดในอดีตเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาเข้าจุดเพื่อทำให้การควบคุมการเคลื่อนไหวของประชาชนโดยเจตนารมณ์กฎหมายเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยเนี่ยเขาจะเข้าจุดก่อนที่ประชาชนนัดหมายไม่กี่ชั่วโมงหรอก
ครับ
เช่นถ้าประชาชนรับ9 โมงเขาจะเข้าจุดที่เพื่อจะดูแลความสงบเรียบร้อยประมาณ7 โมง 8 โมง ซึ่งเวลาผมติดถุงมอบหมายไปตั้งเวทีเนี่ยนะสมมติว่าเราประกาศ9 โมงเรา7 โมงก็เจอตำรวจแล้วเวลาขึ้นเวทีเข้าไปใช่ไหมแต่ครั้งนี้ไม่ใช่มีการระดมตำรวจจากทั่วประเทศจนจำนวนตำรวจไม่พอต้องร่วมกับอส.ถึง
ครับ ครับ
50,000 คนมาจากทั่วประเทศเข้าก่อน1 วัน
ครับ
แล้วก็1 วันนั้นน่ะ เข้าจัดกำลังเข้าจุดที่สำคัญในพื้นที่ทั้งหมด ทั้งไม่ใช่พื้นที่ชุมชนพื้นที่ข้างเคียงหมดเลย จะกระทบปัญหาจราจรอะไรไม่สน
ครับ
ถูกไหมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะ
ครับ
ซึ่งเราจะต้องเป็นบทเรียนสำคัญที่ต้องตามประเมินดูว่า มันเกิดตรงนี้
ครับ
นะ
ครับ
ขณะที่ท่าทีของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งรับสนองแนวทางรัฐบาลในการจัดตรงนี้ ก็มีการประกาศใช้ประหยัดความมั่นคงเหมือนทุกครั้ง
ครับ
ถูกไหม แล้วการใช้ประหยัดความมั่นคง อย่าว่าแต่รัฐบาลนี้ใช้รัฐบาลก่อนนี้ก็ใช้อ้างพระราชความมั่นคงเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรซึ่งผมเจอมาจนฟ้องศาลอะไรอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ที่นี้ก็เดินตามแนวทางนี้ ขณะที่ฝ่ายที่สนองรับ รัฐบาลคือเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้ แต่ ฝ่ายกองทัพแห่งชาติท่าทีเหมือนเดิมหมด ไม่เคยเปลี่ยนนะ
ครับ
ขณะที่ตำรวจก็เปลี่ยนแล้วกองทัพแห่งชาติก็ยังเป็นอย่างเก่าคิดอย่างเก่า นี่คือภาพตัดกันในสายตาผมนะครับซึ่งยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้มา
ครับ
ผมก็เลยอยากจะลงรายละเอียดประเด็นนี้
ครับ
นะครับว่า คนที่มา ทำให้เรื่องนี้ผมจะต้องเรื่องนี้มาพูดขยายจากที่รายการเมื่อวานนี้ที่ช่อง 23 ออก
ครับ
โดยมีอดีตสวสมบูรณ์ทองโบราณกับอดีต สมาชิกสภานิติแห่งชาติอาจารย์ไพศาลออกคุณได้เลิกเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะเริ่มงี้ก็ว่าคนที่เปิดประเด็นนี้อันแรกคืออดีตรองนายกสุเทพเทือกสุบรรณจากพรรคประชาธิปัตย์ เขาก็ว่าไอ้ตอนที่เกิดเหตุการณ์ในการ ชุมนุมปิดล้อม ที่พัทยา
ครับ
เป้าหมายเป็นที่ชัดเจนต่อสังคม ว่าจะต้องการล้มเวทีการประชุมระดับชาติที่พัทยา ประเทศจะย่อยยับเสียหายยังไงไม่สน
ครับ
จริงๆก็เป็นเจตนารมณ์ที่เกิน รัฐธรรมนูญถูกไหมฮะ รองนายกสุเทพบอกว่าตอนนั้นคนรับผิดชอบในการปฏิบัติการก็คือคนที่เป็นผบ.ตร.คนปัจจุบันเนี่ย
ครับ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รับผิดชอบในการปฏิบัติการ เพื่อให้การประชุมระดับชาติเป็นไปตามวัตถุประสงค์
ครับ
เพราะมีผู้นำ ชาติต่างๆมาหมดเลย
ครับ
รองนายกสุเทพเป็นคนพูดกับสาธารณะบอกว่าได้สั่งการให้ พลตำรวจเอกอดุล ดำเนินการเพื่อให้ ทำทุกอย่าง ที่จะทำให้การชุมนุมของประชาชนในช่วงนั้นไม่กระทบต่อการ ประชุม โดยอาศัยสิทธิตามรัฐธรรมนูญแล้วก็มีการประกาศพระราชบัญญัติความมั่นคงเช่นเดียวกัน แต่รู้ไหมว่ารองนายกสุเทพบอกว่าพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วตอบรองนายกสุเทพว่าทำไม่ได้เพราะคนที่มานั้นอาศัยสิทธิ ในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญทำอะไรไม่ได้
ครับ
แต่ครั้งนี้ทำไมคนเดียวกันใช้วิธีการปฏิบัติต่างกันล่ะ ทั้งที่การครั้งนี้เนี่ยในการชุมนุมปฏิบัติตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญทุกอย่างตามเงื่อนไขหมดแต่ครั้งนั้นไม่ใช่
ครับ
เจตนารมณ์ก็ไม่ใช่เจตนารมณ์จริงๆเข้าข่าย ก่อความไม่สงบก่อการร้ายถึงขั้นเป็นกบฏด้วยซ้ำไป
ครับ
บอกว่าเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญแต่ครั้งนี้ ประชาชนใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัดตรงไปตรงมา พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วกับ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> ครับ
มันก็ชี้ให้เห็นว่าทั้งสองอันต่างกรรมต่างวาระกันคนคนเดียวกันเลือกปฏิบัติหรือไม่
ครับ
นะครับ อันที่สองเนี่ยมีการใช้ถึงความรุนแรงมีการยิงระเบิดแก๊สน้ำตาอะไรเนี่ยปฏิบัติต่อ ผู้ชุมนุมในวันที่ 24 ที่ผ่านมา ถ้าเป็นความเห็นผมแล้วเป็นการกระทำไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ครับ
เป็นการละเมิดสิทธิประชาชนที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ ซึ่งไอ้เรื่องดังกล่าวนี้ก็เกิดผู้ได้รับความเสียหาย ผู้ได้รับความเจ็บกาย ถูกไหม
ครับ
แล้วผู้ที่ถูกเจ้าหน้าที่จับไป ควบคุม ที่รังสิตก็เหมือนผมโดน
ตชด ตชดของ5ครับ
เหมือนผม
ครับ
สถานที่คนเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิหมดเลย มันก็ต้องมีการดำเนินการทางกฎหมาย สำหรับผู้เดือดร้อนทั้งหลาย
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ผมก็เลย หารือกับท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนแล้วก็คิดว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตั้งศูนย์บริการด้านกฎหมายเรื่องนี้ สำหรับผู้ได้รับความเสียหายในเรื่องนี้ระหว่างการชุมนุมวันที่
ให้กับ ครับ
24 ถึงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือกรุงเทพมหานครกรุณาติดต่อไปที่ช่อง
ครับ
13 แล้วก็ถ้าเป็นไปได้วันพุธนี้ขอให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวเดินทางมา ใช้บริการได้ที่ช่องเราจะมีคณะทนายที่จะดำเนินการฟ้องร้องให้ท่าน
ครับ
นะครับเพื่อตอบสนองให้ทันเวลาไปเลยนะครับนั่นก็คือการปฏิบัติที่ได้จะต้องตอบสนองต่อประชาชนเพื่อให้กำลังใจพี่น้องประชาชนว่าเมื่อท่านทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ในการปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ
ในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศ และใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญแล้ว เราไม่นิ่งดูดายกันเราก็ต้องหาทางช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ขอประกาศขอให้ติดต่อเลยถ้าเป็นไปได้วันพุธมานะครับแล้วก็มาเพื่อจะได้ร่างฟ้องอะไรก็ว่าไปในกระบวนการ
ครับ ครับ
ยุติธรรมที่เราจะมีได้นะครับผมก็อยากจะต่อ ผมเห็นภาพออกทีวีถึงแม้จะดูได้บ้างดูไม่ได้บ้าง เนื่องจากสายตายังไม่ 100%
ครับ
เพราะการดูโทรทัศน์ภาพมันเต้นอะไรต่ออะไรเนี่ย พอผมเห็นตำรวจวางกำลังเห็นภาพแล้วเนี่ยเราเห็นการกระทำต่อพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย ก็อดคิดไม่ได้ ว่า คนที่เป็นผู้นำตำรวจ เคยปฏิบัติการเช่นนี้ที่ภาคใต้
ครับ
กรณีเกอร์เซ แล้วก็ได้ข่าวว่าได้มีการย้ายตำรวจที่ปฏิบัติการกรณีคือเซฟไม่ว่าจะเป็นตำรวจ หรือตชด.เข้ามาครั้งนี้ด้วย แล้วก็มีการปฏิบัติกับพี่น้องประชาชนอย่างไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
แทนที่ จะ ประวิงเวลาให้อะไรต่ออะไรกับใช้เลย
ครับ
8 โมงยังไม่ทันเปิดการชุมนุมเลยเอาเลยนะครับ
คือ อันนี้พี่น้องประชาชนสะเทือนใจตั้งแต่เอาลวดหนามไป วางไว้ที่สวนจิต
นั่นอีกประเด็นหนึ่ง
แล้วก็มีการกั้นการจราจรที่ถนนราชดำเนิน
ใช่
สองประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนกรุงเทพมหานครก็สุดจะทนอยู่แล้ว
ใช่
มาเจอการปฏิบัติการจริงเหมือนที่ท่านได้พูดเมื่อสักครู่ก็ยิ่งครับ
ถูกไหมฮะ ฉะนั้นในเรื่องของการ วางที่คุณได้เลิกว่าบริเวณสวนจิตเนี่ย ไม่เคยมีการกระทำอย่างนี้มาก่อนเป็นครั้งแรกซึ่งเขากล้าทำอันที่สองเขาเป็นการทำการยึดครองพื้นที่คือตำรวจมาชุมนุมก่อนประชาชนเลยจำนวน
ครับ ครับ ครับ
50,000 เลย
ครับ
แล้วยังมีจำนวนสำรองอีก 20,000 คนขณะที่ประชาชนเดิน